สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นทริคดีๆครับ เป็นเทคนิคดีๆที่จะมาแบ่งปัน ก่อนที่หลายท่านนะครับ ใส่ปรินเตอร์ เกิดปัญหาต่างๆมากมายครับ บางอาการท่านสามารถที่จะแก้ไขเองได้ ก่อนที่จะนำส่งซ่อมศูนย์หรือร้านที่เพิ่นรับนะครับบางร้านเพิ่นก็รับเหมา ซ่อมอาการ แบบเหมา หนึ่งพัน บาทจะเป็นหน่อยหรือเป็นหลายก็คิดแค่พันหนึ่ง บางร้านก็คิดเริ่มต้นที่ห้าร้อย บางร้านก็คิดเริ่มต้นที่สามร้อย บางร้าน บ่รับเฮ็ดเลย ท่านสามารถที่จะเฮ็ดเองได้ในบางอย่างนะครับ ในคลิปนี้ผมนำเสนอ Printer Canon LBP หกศูนย์สามศูนย์ นะครับอาการ ก็คือเวลาสั่งปริ้น มันบ่ดูดกระดาษนะครับดูดขึ้นไปติดจึ๊บ อาจจะครึ่งหนึ่งแต่บ่ออกมาเลยนะครับอาการนี้เราจะ แก้ปัญหาเบื้องต้นได้จังไดซึ่งผมก็ยังบ่ได้ฟันธงว่าผมจะแก้หายบ่ในคลิปนี้ นะครับเพียงแค่ผมมา พา เฮ็ดลองเบิ่งนะครับว่าจะหายหรือเปล่าถ้าหายก็ดีไปนะครับซึ่งอาการนี้ แบบดึงกระดาษขึ้นมานี่บ่ขึ้นนี่ ต้องอยู่ที่ ลูกกลิ้งดึงกระดาษแน่นอนนะครับแล้วเราจะมีวิธีการ เปลี่ยนมีวิธีการ แก้ปัญหาเบื้องต้นจังใดกันแน่แล้วให้ประหยัด งบประมาณลง ซึ่งก็คงจะบ่แม่นฟรีนะครับท่านต้องสั่งอะไรมาเปลี่ยนแล้วก็อะไรนี่ในการเปลี่ยนก็บ่ยุ่งยากผมก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ให้ท่านได้เรียนรู้ไปนำกันครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมครับป๋าร๊อคฅนทำเพลง ฝากไว้กับช่องนี้นะครับมีเกี่ยวกับเครื่องเสียงแน่และก็เกี่ยวกับทริคแบบนี้นะครับเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกันอยู่เรื่อยๆครับ มามาทดสอบให้เบิ่งกันเลยครับอันดับแรกผมจะปริ้นให้ท่านเบิ่งว่าอาการนี้มันจะเกิดขึ้นบ่ซึ่ง ลูกค้าท่านนี้ครับเพิ่น บอกว่า มันบ่ดูดกระดาษหรือดูดไปแล้วมันก็ติดนะครับผมก็เห็นแล้วล่ะนะครับผมไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่ ตอนเพิ่นลองทดสอบให้เบิ่งนะครับมันจะปีนไปดูดขึ้นไปติดอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไปประมาณครึ่งนึงมันบ่ขึ้นมาเลยนะครับ กะทดสอบเบิ่งมื้อนี้ว่าจะ มันจะเป็นบ่ถ้าบ่เป็นจังไดผมก็สิพาเปลี่ยนเลยนะครับแก้ไขเลย เดี๋ยวผมสั่งปริ้นในคอมพิวเตอร์ครับ ทดสอบลองเบิ่ง สักหนึ่งแผ่น เอาลองเบิ่งครับนี่ผมสั่งปริ้นแล้วเด้อเดี๋ยวรอเบิ่ง เครื่องปริ้นทำงานแล้วครับ รอเบิ่งมันจะดูดปะ นี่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 เห็นปะครับ เนี่ยติดละ อยู่แค่นี้ครับเนี่ยกระดาษแผ่นนี้ดูดเข้าไปแค่นี้ แล้วก็มันขึ้นไฟหยังบ่อยู่เครื่องปริ้น ขึ้นบ่อยู่นี่อยู่นี่ก็บ่ขึ้นครับ เพราะว่ามันบ่ได้ error ครับ มันดึงกระดาษยังบ่ทันได้ เข้าถึงกระบวนการมันนะครับเขาดึงถอยได้ครับ แต่ก็บ่แนะนำให้ดึงถอยนะครับ เนี่ย มันยังบ่ทันได้เข้ากระบวนการมันครับจริงๆคันมันมาติดข้างในนี่ตรงนี้จะต้องขึ้นไฟกระพริบสีส้มนะครับ error ก็ว่ากันไป เนี่ยเห็นบ่มันยังเป็นไฟปกติอยู่ ซึ่ง แบบนี้นี่ มาลองอีกเทื่อนึงครับจะเป็นบ่ ลองอีกเทื่อนึง เดี๋ยวผมกลับกระดาษกันมันยับแล้ว ก่อนที่จะดึงกระดาษผมลืมนะครับท่านต้องปิดเครื่องก่อนเด้อผมก็ลืมนะครับเมื่อกี้นี้ท่านต้องปิดเครื่องก่อนถ้าจะดึงกระดาษครับ เอาสั่งปิ่นอีกที่หนึ่ง เบิ่งเด้อครับแต่เบิ่งเด้อ เอาเบิ่งกันชัดๆสั่งได้บ่ตอนนี้ ตอนนี้สั่งบ่ได้เพราะว่า คิวปิ่นมันคาอยู่ เอากะเปิดปิดไหม มันจะสั่ง คิวปิ่นมันค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งมันจะขึ้นบ่ นี่ด้านนี่ด้านกระดาษออกครับ มาบ่ เงียบกริบ สั่งไหมบ่ เอาสั่งไหมลองเบิ่ง Control P นะครับ สั่งไหมลองเบิ่ง ได้บ่ ผมว่าตอนนี้คิวปินอาจจะค้างเต็มเบิดนะครับนี่ ผมสั่งจากเบิด เอานี่นี่มาแล้ว รอเบิ่งครับรอเบิ่งเบิ่งกระดาษจึ๊บนะติดละเห็นปะ เนี่ยอยู่แค่นี้ครับ มาวิธีการแก้ไขนะครับมาลองเบิ่งกันว่าจะได้บ่ เดี๋ยวท่านจะเห็นชัดบ่ อันดับแรกครับปิดเครื่องก่อน แล้วก็ ถอดปลั๊กครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ ต่อไปครับ เปิดฝาบน นี่ เปิดฝานี่ขึ้น เอาตลับหมึกออกก่อนนะครับ ดึงออกมาเลยครับ ดึงให้มันถึงจังหวะด้วยครับเนี่ย มันถึงจังหวะมันกับเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นยากครับนี่ เอาออกมาผมก็ไม่รู้ว่าผมสั่งอะไรมาถือบ่นี่ครับ นี่ อะไรที่สั่งมาเปลี่ยน นี่ครับตัวที่จะเปลี่ยนแต่ว่าผมจะพาดึงกระดาษออกก่อนนี่ วิธีดึงกระดาษที่ถูกต้องคือดึงด้านนี้ออกมานี่ดึงถอยหลังที่ผมพาที่แรกผิดนะครับ ต้องดึงจากนี้ครับวิธีการดึงที่ถูกต้องนะเห็นปะ มันจะดึงออกง่ายเลยครับ ถ้าดึงถึงด้านเมื่อกี้ดึงถอยหลังครับ มันจะติดฝืดๆครับเพราะว่าติดลูกลูกกลิ้งนี่ วิธีการนะครับวิธีการเดี๋ยวผมหาไขควง ไอ้น้อยๆนะครับแบนมา เฮ็ดออกง่ายนิดเดียวครับลูกกลิ้งนี่นี่ลูกกลิ้งนี่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปเบิ่งแล้วมันจะหายบ่นะครับ นี่ครับท่านสังเกตเบิ่งเห็นบ่นี่ปิน เนี่ยมันจะมีตัวล็อกมันอยู่ด้านข้างสองข้างนี่ครับ มีแค่ตรงนี้ครับสอง สองจุดนี้เท่านั้น นะครับนี่ เพียงแค่ท่านแงะนี่ออกได้นี่มันก็สิหลุดออกเลยครับแต่ต้องเป็นไขควงแบนครับตอนนี้ผมหาไขควงแบนบ่ได้ ผมมีแต่ไขควงแฉก นี่ครับตัวล็อกมัน มีอยู่แค่นี้ครับ ต้องหาแหนบครับ เอานี่ไขควงแบนแต่ว่าใหญ่เนี่ย จะออกบ่ นี่ครับ แค่จิ้มจิ้มเนี่ยเนี่ยมันจะออกอยู่เลยครับ เห็นปะมันจะออกอยู่เด้ แค่จิ้มจิ้มครับนั่นออกละ นี่ครับออกละหยิบออกมาเลยเห็นปะ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน อันนี้คือคือตัวที่ ใช่ละด้านไหนลงเลยบ่ได้ ด้านนี้ นี่ตัวนี้คือตัวที่ ถอดออกมานี่คือตัวใหม่ครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ตัวนี้คือตัวถอดออกมา ใส่ด้านไหนด้านนี้เมื่อกี้นี้นี่ เขาก็เป็นไล่ ลักษณะเดียวกันครับ ยางมันอาจจะซึกจะเสื่อมครับนี่ตัวนี้เขาก็เอายางนี่มา เปลี่ยนลองมือครับ ใส่เข้าไปแทนที่คือเก่าครับ เห็นบ่วุ่นล่ะ มันก็สิมืดๆแน่ครับ ขออภัยหลายๆ ใส่เข้าไปนั่นครับเห็นบ่ไม่ที่ดังแกลบเลยครับเขาล็อกมันเลย เรียบร้อยครับแค่นี้ นี่คือ นี่คือตัวล็อกมันนี่สองข้างเลยครับสองปีนี่ท่านหาไขควงแบนที่น้อยกว่านี้มันจะเฮ็ดง่ายเพราะแต่ท่านเสียบเข้าไปนี่ มันจะหลุดกริบออกเลยครับอันนี้มันใหญ่ครับมันก็เลยออกยากเพราะมันติดไขควง นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทดสอบ นี่คือตัวที่เปลี่ยนออกครับ ยางมันอาจจะซึกจะเสื่อมตามอายุ การใช้งานนะครับนี่เห็นบ่มันเป็น เนี่ยเป็นพักอยู่นี่ เนี่ยครับเห็นบ่มันอาจจะซึกแล้วก็เป็นไปได้ครับ มาลองเบิ่งเอาตลับมือใส่ครับ ใส่เข้าร่องเดิมเด้อครับมันมี มีร่องมีลายของมัน เนี่ยใส่เข้าไปครับหมึกตัวนี้ครับเบอร์ สามสองห้านะครับสามสองห้า จะมีหลายยี่ห้อที่ผลิตหมึกมาขายครับมีของเทียบนี่คือของเทียบมันจะราคาถูก ของแท้มันก็สิตลับละเป็นพันหมดแล้วครับ ของเทียบนี่ก็สิหลักร้อยครับ แล้วแต่ครับหลาย บริษัทเทียบออกมาครับ กลางๆแน่กับสองสามร้อยหรือห้าร้อยนะครับแล้วแต่ เรียบร้อยได้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในเมืองปิ่นในเมืองว่ามันจะหายบ่นะครับเสียบปลั๊ก เปิด ทดสอบกันเบิ่ง เอาเปิดเครื่องครับ เป็นยังไง พอเปลี่ยนออกแล้วครับ เคล็ดลับนี่ มันจะช่วยแก้ปัญหาได้บ่นะครับ เดี๋ยวเอาจังหวะดีๆกัน เดี๋ยวเธอเบิ่งนะว่า ว่าจะปริ้นได้บ่ครับ ผมจะสร้างปริ้นจาก ชีทกระดาษแผ่นเดิมครับ นี่กระดาษยับๆตัวนี้ล่ะมาลองมือครับ จวด มาลุ้นกันครับได้ปะ ได้ปะ เอ้า ผ่านครับเห็นปะ นี่ ออกมาเรียบร้อยครับ เห็นปะ มาทดสอบอีกทีนึงครับอีกทีนึง เอาอีกใบนี่ ทดสอบอีกครับ ปินไปเลย เอาเบิ่งกันครับ มันมีกระดาษหน่อยครับมันอาจจะ ดึงยากได้จังหน่อย เอาคือด้านสั่งนะนะมาแล้วซาเนี่ย ได้ปะดูดปะ จืดได้ครับ เรียบร้อยครับ เคล็ดลับนี่ก็ถือว่าผ่านครับในการแก้ปัญหา เบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้เสียค่าใช้จ่าย หน่อยลงมานะครับจากที่จะเสียพันหนึ่งจากที่ร้านเพิ่นเหมาอาการนะครับบางคนออกไปแล้ว เสียพันหนึ่งนะครับ อะไรเช่นนี้ก็ หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมว่ามันมันแพงโพดนี่หลักร้อยอะไรเนี่ยมันมีแค่นี้ครับ แต่ว่าตัวนี้เห็นที่เห็นเห็นครับ นี่ครับมัน มันเด็กสึกแน่แล้วนั่นนี่เห็นปะ ตัวนั้นคือเปลี่ยนใหม่กับถ้าเบื้องวันจะได้ด่วนซ้ำใดแต่ว่าเปลี่ยนแล้วมันหายนี่นี่ครับเปลี่ยนแล้วมันหายแต่ว่าต้องบอกว่า มันบ่แม่นอะไรแท้ครับที่เปลี่ยนมา ผมสั่งใน Lazada นะครับหลักร้อยนะครับ มันร้อยกว่าบาท บ่นี่สั่งมา จริงคันร้านเพิ่นคิดก็สิประมาณสามร้อย ห้าร้อยนะครับค่าเฮ็ด เนาะ คันเขาเจ้าสิคิดแต่ค่าอะไรร้อยกว่าบาทสองร้อยนี่ก็คงจะบ่แม่นล่ะครับ คันท่านเฮ็ดเองก็คือว่าล่ะครับท่านก็เสียแต่ค่าตัวนี้ นะครับเซฟไป เอาคลิปนี้ครับอาจจะเป็นประโยชน์ สำหรับ หลายคนหรือบางคนก็สุดแล้วแต่นะครับ มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำและก็นำเสนอกันอยู่เรื่อยๆครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมครับป๋าร๊อคฅนทำเพลง Canon LBP หกศูนย์สามศูนย์ กับการแก้ปัญหามื้อนี้แก้ได้นะครับมื้อหน้าอาจจะแก้บ่ได้ก็เป็นไปได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ